ชื้อเพลิง
เป็นเชื้อเพลิงตั้งต้นในการก่อไฟ
ก่อไฟ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมก่อไฟให้ดู ก็พอเราจุดครับ มันจะเป็นเชื้อเพลิงอยู่แล้ว
เออเพราะเราใส่น้ำมันแล้ว
มันจะมันจะติดไฟง่ายแล้วไฟจะไม่ไม่ค่อยมีควัน
อ๋อค่ะ
อ่าครับ แล้วก็กะลา ก็เป็นเรื่องที่มีปัญหากับเราอยู่แล้วครับ
มันก็เป็นขยะ
เป็นกระยะ เป็นกระยะเป็นอะไรต่าง ๆ อยู่แล้วครับเศษเศษหญ้าเศษกระยะแบบเนี้ย ที่มีอยู่
นั่นคือเราเก็บใส่แยกไว้เลยเอาไว้ใช้
แยกไว้เลยครับ ก็อ่าลมพัดมาต่างๆเราก็เอามาใส่ในเป็นเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟ
อ๋อ
เศษกระดาษจาก ผมมีผมมีที่ผมเก็บไว้ครับเพราะว่าผมใช้อยู่ตลอดเศษกระดาษที่กล่องเราสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
เออ
อ่าแล้วเรามาก่อเป็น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 ต้นของเชื้อเพลิง
ค่ะ
นะครับ อันนี้ไม่ได้เผาเพื่อทำลายสิ่งแวดล้อม แต่เป็นเป็นเป็นเชื้อเพลิงในการที่จะเรามาทำปรุงอาหารเพื่อให้เราอยู่ได้นะครับ ในของชีวิตชนบทแบบเราเศษข้าวหลามไม้ไฟ
อืม ค่ะ
เศษข้าวหลามไม้ไฟนะครับนะครับ
อ๋อเนี่ยเป็นเชื้อเพลิง
เดี๋ยวก่อไฟดูว่า เดี๋ยวผมจะตั้งน้ำให้ดูว่าเดือดนานไหมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
อืมอืมค่ะ นี่เลย
นี่เลย
แล้วก็ใส่ไม้ฟืน
ใส่ไม้ฟืน
อืม
ใส่ไม้ฟืนเศษขยะเศษไม้เศษอะไรต่างๆ ก่อเยอะอ๋อดูความดูการติดไฟการลุกไฟอยู่ในในห้องเผาครับ อ่านะครับ แล้วหลังจากนั้น
ได้แล้ว นี่เราก็ปรุงอาหารได้แล้วนี่
ลงอ่านได้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำแกงส้ม เห็นว่าเดี๋ยวแม่บ้านไปกันไปไปไหนกันหมดแล้วนะครับ เราจะทำแกงส้มก็ก็คือเราวางกระทะปึ๊บแต่ไม่มีไฟเลย
อืม เออ มองไม่เห็นเลย
ไม่มีไฟเลย
เนี่ยควันก็
โน่นก็ขึ้นด้านบนแล้ว
ค่ะนู่นควันออกอย่างนี้เลย
เอาใส่เครื่องแล้ว
ค่ะ
ไม้เก็บมาเรามามาเอียงไว้คนคนสมัยก่อน คนเมื่อก่อนนะครับเขาจะมาเอียงไว้ถ้าโดนฝนน้ำจะไม่ซึมซับเข้าไปแล้วก็จะแห้งน้ำจะไม่ซึมเข้าในเนื้อ เวลาเราก่อ มันจะก่อไฟให้
อืม
มันจะก่อไฟให้ หืมมันจะติดดีเลย
เศษไม้เยอะแยะเลยเนาะ
อืมคือยากอืมเดือดแล้วขึ้นแล้วเห็นไหม
โอ้พอใจฟืนไหมแต่เด็กอะ
จะไม่คุณโต้
จะไม่คุย
รวมรวมต้นเล็กนู้นเล็กอยากคนเจ้าดินนู้น
เออ
นานออกไปเที่ยวร้านเล็กนานออกเนี่ยมาโตเนี่ย
เออ
นานมาก็ว่าเปลี่ยนไปเลยนี่ตอนนี้จะเป็นแค่เดือดาวผู้ชมอย่าใจโยนลบไปฮะเมืองโตนั้นหรือหรือ ก็เรียกว่าก็อ่ารถใหญ่มากมาใหญ่มาคุณมาเอาหม้อมาใหญ่มาคุณข้าวข้าวไว้นี่มันปะนั่น
ค่ะ ประหยัดมากไหม
อ่ามันดีว่าเลยมาที่เทศบาลก็ข้างบ้านใหม่ก็เก็บใจนี่ มาเรื่องอยากเดี๋ยวรถเอาเอาไปเอาไปแล้วนี่มาในในใน
เดี๋ยวชวน
ในสวนที่เก็บมาปิ้งปิ้งอะไรเงี้ยก็จ่ายได้
ค่ะ ค่ะ
มันคือปนั้น
แต่แรกก็เราก็ปิ้งกันแบบนี้นี่นะ
มันไง
ค่ะ
มาปิ้งปิ้งซักอะไรไม่ใหญ่ใจอย่างนั้นก็หามาปีเช้าผมดูดิตัวไว้นั่งเนาะ
ค่ะ
แกแกไปเลยว่าแกไปที่รุ่นรุ่นสะสม
เออ มาไว้บ้าน
ปีเช้าผมแม่ผู้ใหญ่พ้นนั้น ไปเลยว่าผมก็ตัวตัวเป็นเล็กกันเดี๋ยวเก็บไม้มาหลังพวกเราก็เก็บมาสะสมเก็บมาได้ห้าคูณหรือยกผมเก็บแบบเก็บภาษาเก็บมา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใกล้ก็เด็กก็เอาเอาเอาไม้คูณก็ค่อยๆข้างบ้านก็ยุ่งอ่านั่นนี่การนะพอเด็กพอลุงผมทุกคนก็ก็ค่อยเอามาค่อยๆข้างบ้านยุ่งมาไก่คนแล้วก็ค่อยเลยไม่ใช่แก่ใกล้เลยเลยวะเอามาช่วยอยู่ซ่าถึงกับพ้นตัวได้นั้น
ค่ะ มัน ค่ะ
ถึงกับแบ่งกันสามคนนะเอ่อ ง่ายๆมันต้องแบ่งด้านก็แล้วให้หมาเอาหมาสักทุ่งก็ต้องการปล่อยชั่วโอ้โหแล้วมันเอาจากที่ทำงานต้อง
ค่ะ
เขาสามารถเราบุกถึงกับมันก็หมดได้
แต่นี่ไม่ใจนะ
เมื่อก่อนไปเลยกินเบียร์กันคือซองไม่จะไม่ว่างแต่ก็เสียวไม่ยึดเมื่อก่อนมีหลักกินตอนนี้ไม่ค่อยขายมันได้อยู่
แป๊บเดียวเดือดเพื่อมันหงายไม่ตรงนี้เลย
ตัวนี้กุ้งอยู่ที่ตัวเยอะๆนู่นนะกุ้งไอ้นี่ของ
กุ้งเลี้ยงเอง
อืม
มะละกอก็ปลูกเอง เครื่องเกงก็ตำเอง
เออ หวาน.